สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม ZSilver ครับผมกับในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โอ้โห กลับมาแล้วนะครับ หลังจากนัดชิง เอฟ เอ ครับ แล้วผมก็ห่างหายไปนานนะครับ วันนี้กลับมาเต็มรูปแบบเต็มประสิทธิภาพ ลงถี่แน่นอนครับในช่องเรา นะครับ ในสัปดาห์ในเดือนสิงหานี้นะครับผม จะเป็นคิวของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ยูโรปาลีกแล้วก็มี รายการแบบ แบบที่ผมจัดเองบ้างประปรายนะครับ ในเดือนนี้ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เราพากมาโดยตลอดปิดแล้วครับลีกปิดแล้วนะครับได้ผู้ตกชั้นได้ผู้เลื่อนชั้นแล้ว แต่วันนี้ครับเชลซีนะครับต้องมาเล่นเกมสุดท้ายของซีซั่นนี้นะครับนั่นก็คือการที่จะไปเยือนบาเยิร์นมิวนิกนะครับผม ที่บอกก่อนเลยว่านัดแรกเชลซีแพ้มายับครับสามประตูต่อศูนย์ น่าสนใจจริงๆวันนี้โค้ชเกป้าสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับไม่รู้จะเป็นนัดสุดท้ายของเชลซีกับเขากับเชลซีหรือเปล่า นะฮะ ส่วนทางด้านเตียโก้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นนัดสุดท้ายหรือเปล่าเพราะตอนนี้ก็มีข่าวกับทางด้านลิเวอร์พูลแหละครับ ลิเวอร์พูลก็ให้ความสนใจ นั่นเองนะฮะ เชลซีก็ทักทายจับไม้จับมือของจริงน่าจะไม่ได้จับไม้จับมือกันเลยครับ และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแปดทีมสุดท้ายรู้สึกว่าจะแข่งเหลือแข่ง แค่นัดเดียวนะอ่าแค่นัดเดียวเหมือนเป็นมินิทัวร์นาเมนต์ เพราะว่าโควิดแหละครับที่ทำให้ต้องแข่งนัดเดียวไม่รู้ว่าเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือ ยูโรปาลีกหรือทั้งสองลีกเลยที่ข่าวมาแว่วๆนะผมอ่านข่าวมาผ่านๆว่าเห็นว่าจะเล่นแค่นัดเดียวครับบาเยิร์นนะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ผู้ที่ชวดที่จะได้ฟีฟ่าบอลดองครับ เพราะว่าปีนี้ยกเลิกนะเลวันดอฟสกี้ที่ดูดีมาโดยตลอดนะในการเล่นหน้าเป้าในฤดูกาลนี้อดเลยครับสำหรับถ้วยนี้ สำหรับรางวัลส่วนตัวนะครับส่วนเชลซีครับมาในระบบ สาม สี่ สาม นั่นเองนะครับระบบที่ทางด้านแลมพาร์ดใช้นะครับแล้วก็ติดใจ ใช้เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใช้เจอกับอาร์เซนอลครับใช้เจอกับแมนยูก็ชนะแมนยูมาได้ตอนที่ใช้เจอกับลิเวอร์พูลก็สู้กับลิเวอร์พูลได้อย่างสูสีครับ ส่วนใช้เจอกับอาร์เซนอลก็แพ้ สองหนึ่ง ไปในเกมนัดชิง เอฟ เอ ครับ อาราบ้าก็มีข่าวกับเชลซีนะครับว่าเชลซีสนใจไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่าแต่ต้องมาดูเกมในวันนี้ก่อนครับว่าบาเยิร์นจะสามารถชนะเชลซีได้แบบสกอร์รวมแบบขาดหรือเปล่าหรือเชลซีจะพลิกล็อกกลับมาได้ดูกันครับ คิมมิชให้กับปาวาน ปาวานมาที่โกเรสกา ให้มาที่คิมมิช เลวานดอฟสกี้ครับ เจอ pressing เร็วเลยนะเชลซี มีพื้นที่จ่ายดีครับ ในช่วง ห้านาทีแรกเลวานดอฟสกี้มงให้กับทางด้านนะโกเรสกาเล่นกับคิมิชโกเรสกา มาที่มุลเลอร์คืนที่โกเรสกาครับ โทมัสมุลเลอร์ปาวานพลาดแล้วครับคริสเตียนพูลิสิตวันนี้สลัดอาการบาดเจ็บแฮมสตริงลงเป็นตัวจริงและยกให้กับชิรูดวลความเร็วกับโบเต็งครับชิรูได้แต่ดึง เจอลงโบเต็ง คืนที่เมอร์นอยเออร์ อาราบ้าครับให้มาที่คิมิด เปลี่ยนมาที่เดวิชครับ เมสันเมาส์ดักได้บอลไม่ออกด้วยเมาส์ให้มาที่ทางด้านเจมส์เมาส์ขอเจมส์เล่นกับเจมส์ทางด้านเจมส์จะเปิดไม่เปิดใช้ความแข็งบังเหลี่ยมอยู่ครับแม่แต่คิมมิดจิ้มออกไปได้โอ้โหช้าเกินไปครับทางด้านเจมส์ เป็นจังหวะสวนกลับของทางด้านบาเยิร์นบ้างครับ เรวันดอฟสกี้จะเปิดก็ยังติดครับผู้ตัดสินให้เล่นต่อนามิ ติอาโก้ให้มาที่เลวันดอฟสกี้เปิดก็ยังติดทางด้านลิสเจมส์เลยครับ ทุบมาลูกนี้เมสันเมาส์ เมาส์ให้ที่เจมส์ เจมส์จะจ่ายให้กับเมาส์ครับไม่ผ่านเดวิชครับ ต่อสัญญาระยะยาวเลยครับสำหรับเดวิช จุดเด่นของเขาคือความเร็วครับมีพละ ร่างกายที่แข็งแม่บอลออกไปแล้วครับทางด้านอารองโซจะมงเข้าในมา ตั้งแต่อารองโซได้กลับมาเล่นวิงแบ็กนะครับก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างโอเคครับผมดีกว่าไปยืนทางด้านนะแบ็กธรรมดา นะยืนแบ็กซ้ายธรรมดานี่ดูไม่ดีเอาสักเลยสำหรับอารองโซ ยืนวิงแบ็กพี่แกก็ได้ขึ้นหน้าเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ต้องพะวงหลังด้วยนะฮะ จริงๆถ้าเล่นอย่างนี้เล่นเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าดีกว่าครับอารองโซครับ วันนี้เกมก็ยังเป็นของทางด้านบาเยิร์น เดวิช เดวิช ล็อกไปแล้วนาวีให้กับเดวิชเดวิชหลอกมาดื้อๆเดวิชจะเปิดไหลให้กับเลวันดอฟสกี้ หนึ่งประตูต่อศูนย์จากโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ มา เอาจนได้ครับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ ต้องชมเดวิชครับโอ้โหหลอกทางด้านกวนต้าจังหวะแรกตบเข้ากลางมาเรียบร้อยครับ ยิงหักเข้าเสาไกลง่ายๆครับเกป้าหมดสิทธิ์เซฟอีกแล้วโอ้โหเฉียดมือเกป้านิดเดียวเอง นะฮะ ถ้าซูมากับบังไม่มิดแลมพาร์ดถึงก็เซ็งครับสกอร์รวมสี่ประตูต่อศูนย์นะครับสกอร์รวมย้ำอีกทีหนึ่ง แชมป์ยูฟ่าห้าสมัยกับแชมป์ยูฟ่าหนึ่งสมัยครับ โควาซิช มาที่กองเตะเล่นกับโควาซิชครับคืนหลังมาที่เคิร์ซูมา กองเตะ เมาส์คืนที่ทางด้านเจมส์ เอ็นโกโลกองเตะ กองเต้ก็เจ็บกลับไปนะครับพลาดหลายเกมแล้วสำหรับกองเต้ โอ้แล้วดูพูลิสิตครับ พูลิสิตเปิดหักมาเลยอ้าวแต่ทางด้านมีทางด้านเจมส์ให้เมาส์จะคืนเจมส์ครับไม่ผ่านนาวี อาราบา คิมิดให้ที่เดวิช เตียโก เตียโก มุลเลอร์ โทมัสมุลเลอร์จะจ่ายก็ไม่ผ่านกองเต้ครับ อ้าวละครับทางด้านอรองโซคืนหลังมาที่ ลูดิเกอร์ โควาซิช แม่เจอชนโควาซิชก็ฝืนไปครับสุดท้ายเสียบอลจนได้ บอลเป็นของบาเยิร์นครับ เตียโก้ให้กับทางด้านนารี และจ่ายมาให้กับเดวิชหักให้เตียโก้เล่นชิงกับเลวานดอฟสกี้ครับเตียโก้เลวานดอฟสกี้ เตียโก้โอ้ยไม่อยากจะคิดภาพที่เขาอยู่กับลิเวอร์พูลเลยนะครับเตียโก้ยกมาลูกนี้ซูมามงให้กับโควาซิชกองเต้ ทางด้านรีลอยซาเน่ครับนักเตะใหม่ของบาเยิร์นก็ไม่สามารถลงได้นะครับ ไม่สามารถลงในนัดนี้ได้เช่นเดียวกับฮาคิมซีเอ็กและก็ติโมแวร์เนอร์นะครับที่เป็นนักเตะ ของเชลซีแล้วนะครับผม เปิดข้ามมามีเจมอยู่ตัวไกลครับทางด้านลิสเจมเปิดให้ชิรูได้มงแต่มีตัวล้มไปในกรอบเขตโทษผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ โอ้แต่ต้องมาดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะนี้โอ้โหไปชนกับโบเต็งแต่ว่าชิรูมงแบบเบาๆเล่นทาง สุดท้ายก็ออกไปครับ เดี๋ยวว่าเป็นไอเดียที่ดีนะครับสำหรับแลมพาร์ด ในการที่จะเลือกทำ ใส่ทางด้านบาเยิร์น เปิดมาลูกนี้เรดอสกี้มงให้ อ่าแล้วคิมิด โกเรสกาให้มุลเลอร์เรียกโกเรสกา คิมิดครับ หลายฤดูกาลนะครับที่คิมิดยืนในตำแหน่งแบ็คนะครับผมแต่ในฤดูกาลนี้คิมิด ขยับมายืนในตำแหน่งที่ตัวเองถนัดแล้วครับสำหรับมิดฟิลด์ อ่าและแทงลูกนี้ให้กับพูลิสิตสวยครับโควาซิชแล้วคิดเตียนพูลิสิตกระชากไป พูลิสิต ดึงรอจังหวะแล้วให้อารองโซ มาร์กอสอารองโซไหลให้กับกองเต้คืนที่พูลิสิตมาที่กองเต้เปิดเร็วก็ยังติดโกเรสกาครับ ปาวานเล่นกับทางด้านโบเต็ง มุลเลอร์ คิมิด คิมิดเจอทางด้านอ่ะ <laughs> ชิรูสไลด์ไปครับผู้ตัดสินปล่อยให้เล่นต่อครับเป็นบอลได้เปรียบของทางด้านบาเยิร์น ยกมาฝั่งทางด้านเดวิชเปิดเร็วมาเข้ามือเกป้าครับ ง่ายๆเลยสำหรับมือเกป้า เปิดยาวขึ้นหน้ามา โกเรสกา เล่นกับมุลเลอร์มาที่คิมิด เตียโก้ครับ อ้าวเลวานดอฟสกี้ให้โกเรสกา เตรียมเปิดครับปาวา ปาวาไม่ได้เปิดแล้วเอารองโซ่ใช้เหลี่ยมบางผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาครับ ต้องไปดูครับว่าโค้ชแลมพาร์ดสามารถพาลูกทีมชนะทีมแชมป์บุนเดสลีกาอย่างบาเยิร์นมิวนิกได้หรือเปล่านะครับหรือว่าจะพลิกนรก เชลซีน่าต้องยิงประมาณ ห้าหนึ่ง ครับถึงเชลซีเข้ารอบต่อไปครับเอาใจช่วยด้วยในครึ่งหลังสำหรับแฟนบอลเชลซีและแฟนบอลบาเยิร์นครับ ใครที่เข้ามาดูและยังไม่กดติดตามช่อง YouTube ZSilver นะครับปุ่มแดงๆอยู่ข้างล่างกดติดตามได้เลย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับคือการครองบอลของเชลซี นะครับ ส่วน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือการครองบอล ของ บาเยิร์นเจ้าบ้านครับ เชลซีมีโอกาสยิงหนึ่งครั้งไม่ตรงกรอบครับบาเยิร์นยิงหนึ่งครั้งตรงกรอบหนึ่งครั้งเป็นหนึ่งประตูครับชิลูได้ใบเหลืองย้อนหลังครับผม จากลูกที่ไปสไลด์ใส่คิมิดโอ้โหแล้วปุริสิตมาเปิดเร็วลูกนี้หน่อยเออปัดก่อนครับโอ้โหนึกว่าจะมารับบอลในสุดท้ายครับมันสุดที่จะเอื้อมต้องปัดเลยครับ มุลเลอร์เล่นกับเรวานดอฟสกี้ นาบี ให้เรวานดอฟสกี้ โทมัสมุลเลอร์เข้ากลางโกเลสกาเรียบร้อยครับโอ้โหสองประตูต่อศูนย์ครับมาวันนี้บาเยิร์นยิงใส่เชลซีอีกหนึ่งลูกครับหลังจากผ่านมาครึ่งหลังได้แค่ห้านาทีครับ โกเรสกาก็ทำประตูใส่เชลซี โอ้แล้วเป็นลูกยิงสดสวยมากนะครับเกป้าหมดสิทธิ์เซฟอีกแล้วครับ โอ้ตำแหน่งเคิร์ตซูม่าโล่งๆเลยครับซูม่า ดันขึ้นมาสูงจนตัวเองเสียตำแหน่งอะ โอ้โห โอ้แล้วยิงดีมากครับติดไซโป้งค่อยๆโค้งหนี หนีมือเกป้าแล้วก็เข้าประตูไปแบบดื้อๆเลยฮะ เรียบร้อยครับบาเยิร์น สองศูนย์ เชลซีต้องชนะ หกสอง เท่านั้นครับถึงจะเข้ารอบต่อไป ต้องชนะ หกสอง นะครับผม เงื่อนไขการชนะโอ้โหแล้วยกมาปริสิตปาวานโมงให้มุลเลอร์มาที่คิมิชครับ ถือว่าเป็นนัดวอร์มเครื่องของเชลซีด้วยกันครับนัดที่สองนะฮะ คือการที่จะมาชนะบาเยิร์น สี่ศูนย์ หรือ สามศูนย์ ต่อเวลาพิเศษอะไรประมาณนี้ถือว่ายากมากครับและเย็นและและเล่นที่เออและเล่นที่บ้านบาเยิร์นด้วยนะครับผม ถือว่ายากสำหรับเชลซีครับฟอร์มที่กำลังใจก็หายไปนะครับตั้งแต่ช่วงที่ไม่ได้แชมป์ เอฟ เอ ไหนจะเป็นการเตะนัดสุดท้ายทิ้งท้ายอีกนะฮะ ก็ต้องภาวนาแค่ปาฏิหาริย์จะมีจริงหรือเปล่า และทิศทางยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตอนนี้นะครับก็ ดูดีสุดดีผมมองกลับกลายเป็นทางด้านน่ะบาร์ซ่านะครับที่จะต้องล่าถ้วยนี้ให้ได้ บาร์ซ่าก็เข้ารอบแปดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะน่าจะดวลกับนาโปลีแหละ ถ้าจำไม่ผิดนะครับอู้แล้วยกมาเป็นซูม่าที่หม่งเคียวไป โอ้เลวานดอฟสกี้ถึงก็เจ็บหน้าเลยครับหม่งสู้กับซูม่าเมื่อกี้ ตัวใหญ่นะครับสำหรับเคิร์สซูม่า จอร์จินโญ่ลงมาคุมเกมนะครับแทนมักจิโอโควาซิช เอาบาซ่าครับก็เตะเหมือนกันกับนาโปลีนะครับน่าจะเป็นนัดที่สอง นะครับส่วนรอบสี่ทีมสุดท้ายแว่วๆมาว่าจะเป็นการเตะ แล้วจบเลยนะฮะแว่วๆมาไม่รู้จะจริงหรือเปล่า ดูอีกทีลูกนี้เดวิชเปิดเป็นทางด้านรูดิเกอร์ครับที่หม่งเคลียร์ออกมา อันโตนิโอรูดิเกอร์ สายฮาจอมหัวร้อนจอมปกป้องเพื่อนเลยครับรูดิเกอร์ มุลเลอร์ โทมัสมุลเลอร์ ไหลให้กับเลวานดอฟสกี้ครับข้างในมีเพื่อนเต็มเปิดอีกทีหนึ่งไปทางด้านโกเอนต้าที่หม่งเคลียร์ออกมา โอ้โหมุลเลอร์แกถือว่าแกขยันมากครับอยากจะย้ำแค้นเชลซีนะครับอย่าลืมว่ามุลเลอร์อยู่ทีมชุดเดียวกับที่แพ้จุดโทษเชลซีในนัดชิงยูฟ่านะครับโอ้โหลูกนี้เลวานดอฟสกี้เข้าด้านหลังรูดิเกอร์ครับ เชลซีได้ฟาวล์ นี่ขยับผู้เล่นมาครับเมสันเมาส์ออกครับเราเอาคาร์ลมาสันโอดอยลงมา ส่วนทางด้านบาเยิร์นก็เอาโคมันลงมานะครับผม จะหลวดทางเรียบหมดเลยครับบาเยิร์น ในตำแหน่งปีก เอาเล่นกับโอดอยและชีรู คารามาสันโอดอยก็เคยมีข่าวกับบาเยิร์นนะครับสุดท้ายก็ไม่ได้ย้ายจนได้ครับ ถึงเขาย้ายตอนนี้การันตีตัวจริงก็ยากครับสำหรับคารามาสันโอดอย เพราะว่าทางด้านบาเยิร์นเซ็นนักเตะที่ตัวเองต้องการครับอย่างทางด้านลีรอยซาเน่มาแล้ว นัดชิงยูฟ่าก็จะจบกันวันที่ยี่สิบสี่สิงหาแล้วครับ ชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับช่อง YouTube ZSilver นะครับใครที่ยังไม่กดติดตามกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจอย่างยิ่งเลย ใกล้จะถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย Subscribe แล้วครับ เอ้ย หนึ่งหมื่นสี่พัน เอ้ย หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับขออภัย โอ้โหแล้วโหม่งลูกนี้เคลียร์ได้ดีครับเดวิช เลวานดอฟสกี้หาที่เตียโก้ครับ คิมิด เล่นกับเลวานดอฟสกี้ คิมิดให้กับนาบี้ครับ เอาอะไรครับทางด้านคิมิด เตียโก้ เดวิช เปิดโค้งมาทางด้านเลวานดอฟสกี้ยิงเรียบร้อยล้ำไม่ล้ำล้ำหน้าครับโอ้โหยืนรอบอลเลยเลวานดอฟสกี้ ล้ำจริงๆเลยครับไม่ได้โทษใครเลยนะฮะเรสกาออกครับเราฟิลิเป้คูตินโญ่ลงมาแทน คูตินโญ่ก็มีข่าวกับเชลซีเหมือนกันนะครับแต่สุดท้ายเชลซีไปปิดดีล ทางด้านซีเอกแล้วแล้วก็คงจะไม่สนใจฟิลิเป้คูตินโญ่อีกแล้วเลยครับ ซื้อทั้งซีเอกซื้อทั้งแวนเนอร์จะมีข่าวกับคายฮาร์เวตอีกหนึ่งคนครับ น่าสนใจจริงๆในตลาดของเชลซีในฤดูกาลนี้ ถ้าเสริมทัพตามต้องการที่แลมพาร์ดอยากจะได้จริงๆนะครับแลมพาร์ดในฤดูกาลหน้าจะเสริมนักเตะใหม่มาหกคนนะ รวมคนที่มาแล้วนะครับอย่างซีเยกับแวนเนอร์นะครับไหนจะมีข่าวซื้อ กองหลังของแอดมาดริดนิกปงนิกโป๊ปอย่างนี้เบนชีเวลแบ็กซ้ายแบบนี้แหละครับ โตริโซลงมาแล้วนะครับผมอันตรายเหมือนกันโอ้โหแล้วโอดอยได้มงครับโตริโซลงมาแทนตีอาโก้นะฮะ และตอนนี้ฟิลิปเป้คุนโยก็มีข่าวนะครับกับทางด้านอาร์เซนอลแหละครับ โอ้แล้วเดวิชแกพลิกมาดื้อๆเลยถ้าให้ดวลความเร็วผมว่าเดวิชน่าจะกินขาดไปแล้วครับแล้วเปิดมาฉลับนิดนึงเข้ามือเกป้าครับ ถ้าจบ สองศูนย์ สกอร์รวมก็จะห้าประตูต่อศูนย์นะครับสำหรับนัดนี้ โอดอยยังไม่ทุ่มครับมองหาเพื่อนอยู่โอดอยถือบอลมาผู้ตัดสินก็ไม่ว่าอะไรโหทุ่มไกลมาเลยโอดอย โห จริงๆเพื่อน เพื่อนร่วมทีมอย่างกองเต้แล้วก็ เดนิเอลเออ ลิสเจมครับจะเป็นเดนิเอลเจมอีก ทางด้านลิสเจมนี้ก็ไม่มีใครประกบนะแต่โอดอยดันไปทุ่มให้กับทางด้านรูดิเกอร์นะครับ เทโซให้มาที่โคมันเรียบร้อยครับบาเยิร์นมิวนิก ชนะเชลซีสองประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วก็สกอร์รวมชนะห้าประตูต่อศูนย์ครับทำให้บาเยิร์นเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายไป ไม่รู้แหละว่าจะเจอกับทีมไหนก็ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับสำหรับแฟนบอลเชลซีและแฟนบอลบาเยิร์น คู่นี้ก็จะเตะกันวันเสาร์เวลาตีสองนะครับอย่าลืมติดตามกันด้วยสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับในยุคโควิดนั่นเองนะครับผม ยังไงก็ตามนะอย่าลืมกดถูกใจให้ผมด้วยนะกดถูกใจคลิปนี้กดแชร์คลิปนี้ อีกอันนึงสำคัญจริงๆครับกดติดตามช่อง YouTube ZSilver ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมอย่างยิ่งสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับผมเจอกันใหม่นะครับ นัดหน้า ในรอบสิบหกทีมสุดท้ายจะเป็นทีมอะไรรอติดตามกันได้เลยครับเจอกันครับ See you.